อุ้ยบังใส่ฟิลเตอร์ให้กูพร้อมแม่
เอามันสวยดิ
สวยดี อุ้ยเห็นปอปอเห็นปอนั้น
เห็นถ่ายเป็นวิดีโอเอา
อ๋อแล้วก็ไปตัดบ่
ใช่
อุ้ยสวยว่ะ
บอกแล้วมุมนี้สวยมาก ไหน
ไดมุมสวยนะ
ที่บอก
เดี๋ยวไปเอามุมสวยน้ำเขาก่อนเขาว่าสวยกับสีสวยน้ำเขาตัว
รูปนี้สวยเลย กูกับยีโม่
อุ้ยเหมือนคุณป้า
เหมือนคุณป้าพาหลานมาเที่ยว
ไทยให้แน่ไทยให้แน่มุมสวยน่ะ
อ้าวก็มาไปทายน้ำกันหลาย
เออ
เดี๋ยวอย่าฟ้าวให้เจ้าทายก่อน
เออ ให้
โมมีแป้งฝุ่นมอกระเป๋าใบใหญ่ๆนะ
บ่มี
กระเป๋ากูมีอยู่
บ่มีหยังมีแต่ขนม
ขอนะ
กระเป๋าในอยู่รถ
มึงจะบอกอย่างกูก็เสียวมากอยู่ตัวอยู่รถ
เออ เออตรงเซเว่นเซเว่นอีกเด้เพราะว่าบ่มีแป้งฝุ่นลืม
เอาเสือร้อง
บ้าค่ะแป้งฝุ่นจะทาหมดเป็นกระปุกเลยเหรอเพื่อนเขาก็มีกันหมด
ไม่ก็ต้องใส่ตรงนี้ไง
ได
อ๋อได้โอเค
้
มึงถ่ายมุมนี้ให้หน่อยแต่ว่าเอารูปหันหลัง
แล้วกูก็ว่าเห็นหุ่นด้วยกัน
เป็นยัง
แน่ว่าเห็น
แต่มันสวย
เอาฟังโทษหนังบิตตี้
หนึ่ง เธอต้องเดินขาไปข้างหน้าไม่ใช่เดินขาหาหลัง เดินหนึ่งสองสาม อุ๊ยทำไมมันตั้งเวลานานจัง
10
7 6 5 4 3 2 1แอค
สวยๆกูจะได้รูปโปรไฟล์บ่นี่
เอาไม่เด้อกูขอปิดตั้งค่าก่อน
กูลืมว่ากูตั้งไว้10 วิ
ปิดจังไหนอ่ะ
หาหมองปิดกับพ่อแล้วตอนเปิดอะพ่ออยู่มันอยู่ข้างล่าง
อ่ะปิดเอาเอ้ยขอเห็นละ
เห็นไหม
ไปเลยเลยไปเรื่อย เอาสวยๆไปเรื่อยหันไปไป มันก็แบบหยุดนิ่งๆสักลูกไป หยุดหยุด เออเลิศสวยสวยเว่าสวยที่สุด
นี่เอาแก้วกาแฟเข้าไปจัง
มึงกูเชื่อไม่ได้เลยวะ
พิตตี้อยากได้ท่านั่ง
มึงอย่าฟังให้กูก่อนเอา
เชื่อไม่ได้เลย
ไม่เจอบ้างเถอะ
ถ่ายให้เพื่อนหน่อย
ถ่ายแบบไหน
ไม่ใช่เดี๋ยวกูไปหาที่นั่งค่ะ
อุ้ยตรงนี้พิตตี้อยากได้มุมพิตตี้อยากได้มุมพิตตี้อยากได้มุม
โอ้กูพูดดังไปด้วยเหรอ เอาวิดีโอหรือว่าเอาเป็นรูป
เอาทั้งสองได้ไหม
เอาได้เอารูปก่อน
เอาไหม
หนึ่งกดไปเรื่อยเด้อนี่
สิบ่อ้วน
AirDrop แล้วก็ค่อยลบเลย
ดูกันแดดดีว่าคือมาจาก
พอละ
เอาเป็นวิดีโอเด้อเดินมา ถ่ายแล้ว เดินเร็วโพด ไปย่างมาแต่บุญนะย่างเด้อค่ะ
ได้บ่
ถ่ายแล้วเนี่ย
ฮ้อน
ได้แล้ว
ตาเยิ่มครับ
อ๋อแก้วกู
ดีนะกูไม่ได้กิน กูเอาไปถ่ายรูปซื้อ ดีนะกูไม่ได้
เมื่อกี้มึงกำลังแล้ว
กูก็ได้แล้วกูว่าเป็นแก้วเจ้าของ
สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้พามาเที่ยวนะคะ มาเดี๋ยวดูกล้อง
ไปเป็น TikToker คือยีโร่มาสัว
เห็นไหม
พูดติดตาม300,000ไปเลย
อันนี้วิตรงนี้
มึงมันเป็นแนว TikTok ไปแล้ว โอ้ OnlyFans เหรอ
ใช่โอลิแฟน อะไร